Audio Jungle.
ครับสวัสดีครับผมเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3นะครับเช่นเคยนะครับ ในเรื่องของการสร้างสื่อในเรื่องของการใช้ ICT ที่จะสามารถนำมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้เด็กได้ เรียนรู้และก็มีความสนใจนะครับมีการปรับเปลี่ยนกิจกรรมการเรียนการสอนให้น่าตื่นเต้นนะครับก็จะเจอกันเป็นประจำนะครับกับผมเฉลิมชัยถึงดีนะครับวันนี้จะแนะนำเรื่องของการสร้าง แบบฝึกหัดหรือสร้างใบงานหรือ สร้างข้อสอบหรือเกมต่างๆนะครับบนเว็บไซต์เว็บหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Word Wall นะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ให้คุณครูเข้าไปที่ เบราว์เซอร์ของ Chrome นะครับ แล้วก็ไปพิมพ์คำค้นว่า Word Wall นะครับ Word ที่แปลว่า คำนะครับ Wall ที่แปลว่าผนังนะครับ ก็จะเจอนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ทีนี้การที่จะเข้าไปใช้ บริการของเว็บไซต์นี้ในการสร้างแบบฝึกหัดในการสร้างเกมหรือข้อสอบ จะต้องมีบัญชีของ Google นะครับก็คือมี Gmail นะครับ หรืออีเมลของ Google นะครับ ผมลองเข้าไปทำสื่อแล้วนะครับคลิกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เป็นสื่อที่ผมส่งไปให้คุณครูนะครับ เป็นสื่อการเรียนการสอนภาษาอังกฤษแบบโยงเส้นนะครับ ฝึกหาคำศัพท์ประมาณนี้นะฮะ ถ้าเราออกจากระบบนะฮะเดี๋ยวผมจะลองออกจากระบบก่อนนะครับเพราะว่า คุณครูหลายท่านยังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับอาจจะงง ผมจะออกก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับว่าเราจะไปสร้างเกมหรือสร้างสื่อการเรียนการสอนได้อย่างไรใน Word Wall ตัวนี้นะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะฮะจากนั้นเราก็ใช้บัญชีของ Google หรือ Gmail นะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ ตัวเว็บไซต์นี้ก็จะบอกว่า ทำสื่อหรือทำเกมแบบทดสอบต่างๆในนี้ไม่ยากง่ายๆนะครับก็ แค่3ขั้นตอนด้วยกันเท่านั้นเองนะครับ3ขั้นตอนนะครับ Easy 1 2 3 นะครับ จากนั้นเลื่อนดูข้างล่างนะครับก็จะมีรูปแบบเกมต่างๆมากมายนะครับ เช่นควิสก็มีนะครับ อันนี้ก็คือทำข้อสอบนะครับ หรือ ถ้าไปดูด้านล่างอีกนะครับ ให้มาคลิกตรง Create Activity ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนนะครับเลื่อนมาเรื่อยๆนะครับก็จะมี แต่ขึ้นด้านล่างนี้น่าจะสำหรับคนที่เสียตังค์นะฮะเขาบอกว่า Pro Template นะฮะ Pro Template มีราคานะฮะมีราคาให้ ส่วน Basic ตรงนี้ก็จะฟรีนะครับ Basic ฟรีนะฮะส่วนนี้ ตัวนี้จะเป็นฟรีนะฮะ ก็เริ่มดูนะฮะอันนี้แบบ Interactive นะครับอย่างเกมที่ผมส่งไปให้คุณครูในไลน์กลุ่มผู้บริหารก็จะเป็นแบบ Interactive นะครับเด็กสามารถโยงเส้นลากเส้นในโทรศัพท์ได้เหมือนเล่นเกมนะครับ หรือเป็นแบบใบงานกระดาษนะครับ printable นะครับก็มีอยู่ 14 ชุดนะครับแบบ Interactive ก็ 18 ชุดอันนี้ฟรีนะครับฟรี แล้วก็มีอีกแบบอันนี้ไม่มีนะฮะ Multiplayer แบบเล่นหลายคนหรือเปล่านะฮะ เอาเป็นว่า เลือก Interactive นะครับซึ่งมี18เกมว่าอย่างนั้นเถอะนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับ ว่ามันให้อะไรบ้างนะฮะ ก็จะมี พวกนี้นะครับที่เป็นของฟรีนะฮะ มีจับคู่มีข้อสอบนะฮะ สุ่มอะไรเนี่ย random wheel นะฮะ น่าจะสุ่มล้อหมุนนะประมาณนี้นะครับ เปิดกล่อง open box อะไรประมาณนี้เยอะแยะเลยนะฮะ นะครับ พาถอยกลับนะฮะ ลองมาที่ คลิกที่ printable นะครับ printable ก็เป็นพวกใบงานนะครับ เช่นพวก match up จับคู่ข้อสอบ random view นะครับ crossword หรือแม้แต่ drawing frame นะครับ อันนี้ก็เป็น ให้เด็ก ทำแผนภูมิแผนภาพบิงโก้ก็มีนะฮะ แล้วก็มีเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบริการของ WordWall ที่คุณครูสามารถเข้าไปใช้บริการได้ หรือ Missing Word นะครับ ผมกำลังมองหาเกมที่ผมทำให้คุณครูเมื่อสักครู่นะฮะ หรือมัน เป็น แบบเสียตังค์ไม่รู้นะ มันให้เราทดลองครั้งเดียว ก็ลองมองหาดูนะครับว่าคุณครูจะเลือกเกมไหนมาสร้างสื่อการเรียนการสอนให้เด็กใช้นะครับ ลองไปที่ Match Up ก่อนก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นการจับคู่นะฮะจับคู่ คุณครูสามารถอัปโหลดรูปภาพได้นะฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มข้อ ตรง เครื่องหมายบวกนะครับ add an item ตรงนี้ได้นะฮะ เดี๋ยวผมลองคลิกที่รูปนะครับ มันก็จะให้เรา browse ไป เลือกรูปภาพนะครับ ใน เครื่องของคุณครูนะฮะ ผมเอารูปตัวเองแล้วกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็คลิก Open นะครับ รูปก็จะขึ้นมานะฮะ อันนี้จับรูปภาพจับคู่นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะฮะ ความหมายก็ได้นะครับ คุณครูอาจจะทำเป็นข้อความไว้ก็ได้นะครับ เป็นข้อความ ผม ยังไม่ได้ทำข้อความเป็นรูปภาพไว้นะฮะ ผมก็ลองไปหา รูปเดิมนี่แหละเนาะรูปคลิกรูปเดิมนี่แหละแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วสองข้างนี้นะฮะ ตรงนี้อาจจะเป็นความหมายนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นรูปภาพ เช่น ตรงนี้เป็นรูปประตูบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นคำว่า door นะครับ D O O R ประมาณนี้นะครับคำศัพท์ อันนี้ผมสาธิตให้ดูนะครับ ซึ่งคุณครูสามารถทำไฟล์ text เป็นรูปภาพได้โดยใช้โปรแกรม PowerPoint ก็ได้นะครับ แล้วอัพขึ้นไปนะครับ ด้านขวาและด้านซ้ายนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับที่เว็บไซต์ ของ WordWall ให้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมลองคลิกตรงคำว่า done ดูนะครับ อันนี้ทำข้อเดียวก่อน อ๋อ มันบอกว่าต้องอย่างน้อย 3 ข้อ โอเคนะครับ เดี๋ยวทำอีกข้อ นะครับ อัพรูปเดิมนี่แหละนะฮะ ด้านขวาจะมีปุ่มว่าอัปโหลดนะครับ ปุ่มอัปโหลดตรงนี้นะครับ ก็คลิกอัปโหลด เอารูปเดิมแล้วกันนะไม่ได้เตรียมรูปภาพ นะฮะ ด้าน definition ก็อัพรูปเดิมก่อนนะครับ คลิกอัปโหลด คุณครูมองหาปุ่มอัปโหลดให้เจอนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มข้อก็มาตรงนี้นะฮะ ตรง add an item นะครับ ซึ่งมันให้ถึง 30 ข้อด้วยกันนะครับ แล้วก็มาที่ด้านขวานะครับ อัปโหลดรูป ผมเลือกรูปเดิมนะฮะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ถูกต้องนะครับ คุณครูก็ต้องหาความหมายของภาพมาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อัพรูปนะฮะ อันนี้สามารถปริ้นเป็นใบงานให้เด็กลากโยงเส้นเข้าหากันนะครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นอาจจะตั้งชื่อนะฮะ ตั้งชื่อผมลองพิมพ์เป็นภาษาไทยดูนะเดี๋ยวนะ จับคู่ รูปภาพกับความหมายนะครับ กับ ความหมายหรือคำแปลก็ได้นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับคุณครูภาษาอังกฤษนะครับ ที่จะทำสื่อการสอนนะฮะ จากนั้นเรามาคลิกตรงปุ่มคำว่าดันนะครับ ตรงนี้นะครับคำว่าดันตรงนี้ โอเคนะครับ คลิกดันปุ๊บ เห็นไหมว่าไม่ยากเลยนะครับ ในการทำสื่อการเรียนการสอนนะครับ ได้แล้วนะครับ ลองคลิกตรงปุ่ม Start ดูนะฮะเห็นไหมครับ เด็กนักเรียนสามารถลากวางนะครับนี่เป็น drag and drop นะครับ ลากวางประมาณนี้นะครับ เวลาเด็กทำเสร็จต้อง submit answer ตรงนี้นะครับ ส่งข้อสอบนะฮะทีนี้ถ้าเป็นคุณครูจะส่งการสอนสื่อการสอนนี้ไปอย่างไรนะครับ ก็ให้มาตรงแชร์นะครับ ตรงนี้ หรือถ้าใครมีเว็บไซต์ก็สามารถ embed code เข้าไปนะครับ ฝังไว้ที่เว็บไซต์เลยนะครับ เอาเป็นว่าเราเลือกแชร์นะครับ แชร์ก็คือส่งลิงก์ไปที่ ไลน์ของผู้ปกครองหรือไลน์ของนักเรียนนะครับ แล้วก็ make publish ตรงนี้นะครับ ผมลองคลิกที่ make publish นะฮะ ตรงนี้นะครับ make publish แล้วก็คลิก publish นะฮะ ก็จะได้ลิงก์นะครับตัวนี้ นี่คือลิงก์ที่ผมส่งให้คุณครูนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือบริการของ WordWall นะครับ ที่คุณครูสามารถ นำไปใช้ ในการจัดการเรียนการสอนหรือสร้างสื่อการเรียนการสอนนะครับ เป็นบริการฟรีนะครับ มี แบบฟรีและแบบเสียตังค์นะครับ ก็คงจะเลือกแบบฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ก็มีเกมมีสื่อมีใบงานต่างๆ ให้คุณครูเข้าไปใช้นะครับ สงสัยสอบถามเข้ามาได้นะครับ กับผมเฉลิมชัยถึงดีนะครับ จากลาไปก่อนนะครับสำหรับเกมการทำสื่อการเรียนการสอนนะครับ ภาษาอังกฤษข้อสอบหรือแบบควิสต่างๆ WordWall นะครับ อย่าลืมต้องมีบัญชีของ Gmail หรือ Google นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปล็อกอินใช้งานของ WordWall นะครับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณครูนรินทร์อนงชัยนะครับ ที่ ส่งสิ่งดีๆมาให้แนะนำต่อนะครับ จากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.